สวัสดีครับ ผมปฐมพงษ์ พึกประเสริฐนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง liver tumor ครับก็เมื่อกี้ฟัง bile duct เข้มข้นไปแล้วสองเรื่องนะครับ นี่ก็เป็น liver เป็น benign นะครับ ก็ scope วันนี้จะมี สาม เรื่องเล็กๆนะครับ มี hemangioma มี focal nodular hyperplasia แล้วก็มี hepatic adenoma นะครับ ก็ hemangioma นะครับ hemangioma ก็เป็น most common benign liver lesion ที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับ ส่วนมากเนี่ยไม่มีอาการ มักจะอาจจะเจอจากเป็น incidental finding จากการทำ imaging นะครับ ก็ถ้าคนไข้มี hemangioma แล้วมีอาการเนี่ย อย่างแรกที่ทำก็คือหาสาเหตุอื่นก่อนนะเพราะส่วนใหญ่มันไม่มีอาการ กรณีที่มันจะมีอาการเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะต้องมีขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็อาจจะมีก้อนเดียวใหญ่ๆเนี่ยมักจะมีอาการได้นะครับ อันที่อันที่อาการคล้ายๆกันที่เราจะเจอและมักจะเป็นสาเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มพวก peptic ulcer หรือว่าเป็นกลุ่มพวก biliary stone นะฮะ ซึ่งพวกนี้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยพอเรารักษาโรคอื่นๆไปเนี่ยปรากฏว่าอาการปวดหาย hemangioma ก็ไม่ต้องไปทำอะไร นี่ก็วิธีการวินิจฉัย hemangioma นะครับก็หลักๆก็จะเป็น imaging นะฮะก็จะมีอัลตราซาวด์มี ซี ที แล้วก็มี เอ็ม อาร์ ไอ โดย เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยเป็นวิธีที่แม่นยำที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นอัลตราซาวด์นะถ้า typical hemangioma เนี่ยก็คือเป็น homogeneous hyperechoic แล้วก็ขอบขอบชัดเจนนะฮะแล้วก็ถ้าเราอัลตราซาวด์เจอ lesion ลักษณะนี้ในที่มีขนาดน้อยกว่า สาม เซนแล้วก็คนไข้เนี่ยไม่ได้มี underlying liver disease หรือว่า cirrhosis อะไร แล้วก็ไม่ได้มี malignancy ก็คือว่าง่ายๆว่าเราไม่ได้สงสัยเรื่อง เอช ซี ซี กับเรื่อง liver met เนี่ย ก็อาจจะสามารถ definite diagnosis hemangioma จากอัลตราซาวด์ได้เลย ไม่ไม่มีความจำเป็นจะต้อง follow up นะครับ อันนี้ก็เป็น feature ที่เห็นจากตัว เอ็ม อาร์ ไอ นะครับรูป A เนี่ยเป็น ที ทู นะฮะจะเห็นว่ามันขาวขึ้นมา เราเรียกว่าเป็น light bulb นะเหมือนเปิดไฟ เห็นจะเห็นขาวสว่างขึ้นมาชัดเจนใน ที ทู ส่วนรูปที่สองเนี่ยเป็น ที วัน นะครับ ก็จะเป็นสีที่มืดกว่าหน่อย แล้วก็ส่วนรูป C D แล้วก็ E เนี่ยก็เป็นเป็นการฉีด contrast นะครับ เรียงตาม phase ก็จะเป็น arterial portovenous แล้วก็ delay phase ก็เป็น centripetal fill in นะครับ ที่เราลักษณะที่เราเห็นเหมือนในเหมือนใน ซี ที นะพอดีในรูปนี้เนี่ยมันจะมี lesion อยู่ข้างๆ ให้เราสังเกตอีกอันหนึ่งนะก็คือตรงตัวนี้นะครับเห็นเมาส์เห็นเมาส์ไหมฮะสีขาวอันนี้นะ อันนี้เป็นเป็นตัว เอฟ เอ็น เอช ที่วางอยู่ข้างๆพอดีนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็น arterial enhancement แล้วก็เป็น isodense portovenous กับ delay phase วางอยู่ข้างๆกันนะครับ อันนี้เอ่อก็จะมี definition เรื่องคำว่า giant hemangioma นะครับ ก็เอ่อ definition เนี่ยมีหลายหลายตัวเลขนะครับ บางเอาบางบาง journal ก็ cut off ที่ ห้า เซน บางอันก็เอาที่ สิบ เซน แต่ว่าผมคิดว่า สิบ เซนนี้น่าจะ reasonable กว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ giant hemangioma เนี่ยคืออันที่เรากลัวว่ามันจะมี complication ของการ bleeding rupture หรือว่าเป็นพวกเอ่อ compression พวกนี้ครับ ซึ่งเท่าที่ดูในส่วนใหญ่ไซส์มันก็ขนาดประมาณ แปดถึงเก้า เซนขึ้นไปครับ ครับ ก็อัน lesion ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิด symptom มากกว่า มีโอกาสที่จะเกิด complication มากกว่า ก็การรักษาส่วนใหญ่ก็ขึ้นกับขึ้นกับตัว symptom กับ complication เป็นหลักนะฮะเอ่อ indication for surgery ก็ตรงไปตรงมานะครับ เนื่องจาก lesion เนี่ยมันเป็น benign แล้วมันแทบจะไม่มี malignant potential เลย เพราะฉะนั้นเราจะจัดการกับมันก็เฉพาะกรณีที่มันมีปัญหานะครับ ก็มี severe symptom ก็อาจจะมีเรื่องของ abdominal pain ที่หาสาเหตุแล้วว่าไม่มีอย่างอื่น แล้วก็ tumor เนี่ยมีขนาดใหญ่พอที่คิดว่าน่าจะก่อ symptom ได้ หรือว่ามี complication เช่นก็จะมีเรื่องมี bleeding มี rupture หรืออาจจะมีเรื่อง Kasabach-Merritt syndrome ก็คือเอ่อ hemangioma มันกิน platelet ทำให้เกิดภาวะ platelet ต่ำนะครับ หรือว่าจะมี compression ของ organ ก็คือมีอาจจะมี gastric outlet obstruction หรือมี Budd-Chiari syndrome หรือว่าขนาดมันโตขึ้นนะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มรักษาเนี่ย เราก็ต้องชัวร์ว่าอาการคนไข้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก hemangioma จริงๆ ก็คือเรา work up หาสาเหตุอีกแล้ว ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นการทำ อี จี ดี ทำ colono แล้วก็ดู cross sectional imaging ว่าไม่มีสาเหตุอื่นร่วมด้วยนะฮะ แล้วก็ hemangioma เนี่ยต้องมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรที่จะก่อปัญหา อันนี้ journal ที่ผมแปะไว้ข้างล่างเนี่ยก็เป็น journal ที่เขาเอาคนไข้ที่เป็น hemangioma มาผ่าตัดเนี่ยเขาก็ดูแล้วขนาด mean hemangioma size ของคนที่มาผ่าเนี่ยคือขนาดประมาณ เก้า เซนนะครับเห็นว่ามันต้องใหญ่พอสมควรมันถึงจะก่อปัญหา อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เป็นกลุ่มคนไข้ใน study ในตุนิเซียที่เขาเอ่อเอาคนไข้กลุ่มที่เป็น hemangioma ขนาดใหญ่เนี่ยแล้วมาผ่าตัด ก็มี size ของเขาจะเห็นว่ามากกว่า สิบ เซนเกือบเกือบทุกคนเลยครับ อันนี้มี สิบสอง คนครับ และส่วนใหญ่ก็จะมีอาการมา present ด้วย right upper quadrant pain แล้วก็มีก้อน อาจจะมี สอง คนที่ที่มาด้วย rupture แล้วก็มี hemorrhagic shock นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นการผ่าตัดที่เขาทำนะครับอ๋อจะให้ดูว่าที่จะให้ดูคือ outcome ทางขวานะครับ ก็คือถ้าเรา treat ตรงจุดเนี่ย ส่วนใหญ่รักษาเสร็จแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะหลังหลังรักษาเนี่ยเขาก็ follow ไปประมาณ ห้า ปี ก็คือไม่ได้มีเรื่อง recurrent ของ symptom อะไรนะครับ ใน สิบสอง คนก็ถ้าไม่นับคนที่มี complication แล้วเสียชีวิตเนี่ยก็คือหายหายหมดนะครับ ทีนี้เอ่อ operative treatment ก็อย่างที่เราพูดไปตอนแรกแล้วคือเราพิจารณา treat ในคนที่มี indication ก็คือมี symptom มาก แล้วก็มีอาจจะมี complication ก็ระหว่าง standard liver resection กับ enucleation เนี่ยถ้าถ้าทำได้เนี่ยก็ prefer จะให้ทำเป็นตัว enucleation นะครับ เพราะว่ามี blood loss น้อยกว่า แล้วก็ operative time น้อยกว่า แล้วก็มี complication อื่นๆน้อยกว่านะครับ แต่ว่ามันอาจจะทำไม่ได้ทุก lesion นะ ถ้าเป็น peripheral lesion เนี่ยก็น่าจะ prefer ที่จะทำเป็นตัว enucleation นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก journal หนึ่งที่เทียบระหว่างเอ่อ laparoscopic กับ open resection ของตัว hemangioma นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ N มันไม่เท่ากันนะฮะเขาเป็น retrospective study นะครับ ก็มาดูได้เลยก็คือ ตัวแปรอื่นเนี่ยพอๆกันก็คือเรื่องอายุเรื่องเพศเรื่องขนาด tumor เนี่ยพอๆกัน ก็จะมีเรื่องว่าถ้าทำ lap อาจจะกลับบ้านได้ได้ไวกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ transplant ของ giant hemangioma นะครับ นี่อาจจะเป็นเหมือน ไม่ได้เป็น indication ที่พบได้บ่อยๆใน liver transplant แต่ว่าอาจจะใช้ในคนที่มี hemangioma ที่มี symptom มาก แล้วก็ขนาดใหญ่มาก แล้วก็ surgically unresectable ไม่สามารถผ่าตัดได้นะก็ transplant ก็เป็น option หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปของโรงพยาบาลเราปี หกสิบสอง นะครับเอ่อทีนี้ treatment อย่างอื่นก็ที่มี mention บ้างเนี่ยก็จะมีเรื่องเอ่อ transarterial embolization นะครับของตัว hepatic hemangioma เนี่ยก็ก็เป็น alternative treatment นะครับที่ที่มี study เริ่มมี study มา support ว่าโอเคเราทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องผ่าตัด แล้วก็มี complication ไม่มาก แล้วก็มีอันนี้เป็น study ของเป็น systematic review นะครับ ก็มีกลุ่มคนไข้ที่ทำแล้วเนี่ยได้ได้ไปทำ surgery เนี่ยอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็น alternative หรือว่าในบางกรณีที่ก้อนใหญ่เนี่ยแล้วเราอาจจะใช้ ที เอ อี เนี่ยเป็นตัวลดขนาดเป็น pre-op treatment นะครับ ส่วนการรักษาอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีอาจจะมีการให้เป็นพวก monoclonal antibody มี radiotherapy มีคีโม แต่ว่าพวกนี้เป็นแบบเป็นอยู่ในอยู่ใน study ไม่ได้เป็น standard treatment นะครับ อันนี้เป็น case report ของเอ่อการใช้ตัวยา sorafenib นะครับ ก็คือคนไข้คนนี้เนี่ยใน case report เนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยก้อนมันใหญ่แล้วเขาวินิจฉัยว่าเป็น เอช ซี ซี แล้วมันผ่าไม่ได้เขาก็เลยให้ sorafenib ปรากฏว่า follow ไปแล้วก้อนมันยุบ แล้วก็เขาก็เลยไปทำ resection patho ออกมาเป็น hemangioma ก็เลยเขาก็เลย report ว่ามีมีเรื่องของการใช้ sorafenib อาจจะช่วยลดขนาดได้ในในในบางกรณี ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มี study ที่เป็น prospective หรือว่าเป็นซีรีส์ใหญ่ ๆ นะครับ ถัดมาเป็น focal nodular hyperplasia นะครับครับ อันนี้เนี่ยจะว่าเป็น tumor ก็ก็อาจจะไม่ใช่เป็น focal lesion ที่เป็น benign lesion ในใน liver ครับก็ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่จะมีอันเดียว แล้วก็มีขอบชัดเจนนะครับ แล้วก็มักจะขนาดเล็ก อาจจะเจอ multiple ได้ในประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อาจจะมี association กับตัวเอ่อ hepatic hemangioma ได้นะครับ ถ้า typical เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ arterial enhancement แล้วก็จะจะมีอาจจะมีเรื่องของ central scar ได้ที่ช่วยวินิจฉัย แล้วก็ใน portovenous กับ delay เนี่ยจะเป็นตัว isodense จะไม่ได้มี wash out ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว เอฟ เอ็น เอช นะครับ ที่มี central scar อันนี้เป็น hepatic adenoma นะครับ เอ่อ management เนี่ย เอฟ เอ็น เอช เนี่ยมันมันไม่ได้ทำให้มี symptom นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าก็คล้ายๆ hemangioma ครับ ถ้ามี เอฟ เอ็น เอช แล้วมีอาการด้วยเนี่ย ก็ต้องไปหาสาเหตุอื่นก่อนว่ามีมีสาเหตุที่ทำให้มีอาการปวดท้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้า imaging เนี่ย typical เลยก็คือมี arterial enhancement isodense แล้วก็อาจจะมีเรื่อง central scar ไม่ได้มี underlying cirrhotic liver เนี่ย เราอาจจะไม่ต้อง follow up นะครับ แต่ว่าในกรณีที่มันมี exceptional case บางอย่าง ซึ่งมีน้อยมากๆเลยก็คือ หนึ่ง lesion มันโตขึ้น หรือว่า สองเนี่ยก็คือลักษณะเป็นตัวของ pedunculate หรือว่า exophytic เนี่ยอาจจะต้องมาทำเป็น resection นะครับ ก็ตามตาม diagram นี้นะครับ ถ้าถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะ biopsy ถ้า confirm แล้วก็ discharge ไม่ต้อง follow up แต่ถ้าเราชัวร์ เอฟ เอ็น เอช certain diagnosis เนี่ยก็ไม่ต้อง follow up ก็ได้นะครับ ถัดมาอันนี้เป็นเรื่อง hepatocellular adenoma หรือว่าที่ที่เราเรียกกันว่า hepatic adenoma นะครับ ครับก็ risk factor เนี่ยหลักๆก็จะเป็นตัว sex hormone นะครับ ก็จะเป็นยาคุมกำเนิดกลุ่ม โอ ซี พี หรือว่าในผู้ชายเนี่ยจะพบในกลุ่มนักกีฬาที่ใช้ exogenous steroid นะครับ โอ้อันนี้นี่มันจะมีตัว hepatic adenoma เนี่ยจะมีการแบ่ง subgroup เป็นหลาย type มากนะครับ ล่าสุดก็มีแบ่งเป็นประมาณแปด subgroup นะครับ ก็คือจะมีมีหกอัน แล้วก็มีสองอันที่เป็น mixed type นะครับ ดูแล้วก็ดูแล้วก็จะงงๆไปหมดนะครับ ก็ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะมีพวกพวกนี้มันเป็นการทำเขาเอาตัวทิชชูเนี่ยไปทำ molecular analysis แล้วก็ดูพวกดูพวกยีน mutation นะฮะครับก็ เอ่อกลุ่มนี้กลุ่มที่ชื่อที่พอจะคุ้นคุ้นหูบ้างเนี่ยก็อาจจะมีกลุ่มที่เป็น inflammatory hepatic adenoma หรือ beta catenin mutation hepatic adenoma หรือ เอช เอ็น เอฟ วัน เอ อะไรพวกนี้นะครับ อันอันนี้ก็คือกลุ่มกลุ่มแถวสีฟ้าเนี่ยคือกลุ่มที่มันพิเศษกว่าเพื่อนก็คือ เป็นกลุ่มที่มี malignant potential เยอะ แล้วก็เจอได้ในผู้ชายนะครับ ผู้ชายส่วนมากจะเป็น type นี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุว่าถ้าผู้ชายเจอ hepatic adenoma เนี่ยส่วนใหญ่จะแนะนำให้ resection เลย เพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็น malignant transformation เยอะนะครับ อันอื่นเอ่อไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ ดู ไม่ต้องดูทั้งหมดก็ได้ครับ ก็ hepatic adenoma ส่วนใหญ่จะวินิจฉัยจาก เอ็ม อาร์ ไอ เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ subtype เอช เอ็น เอฟ วัน เอ ที่จะเจอได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือกลุ่มกลุ่มแถวแรกนะครับ กลุ่มนี้จะตัว tumor เนี่ยจะมีลักษณะของ fat แทรกอยู่ใน tumor นะครับ ก็อันนี้ลักษณะของ เอ็ม อาร์ ไอ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนะฮะอาจจะมี slightly hyper intense ใน ที ทู ได้เพราะว่ามีลักษณะของ fat นะครับ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่เจอได้เยอะหน่อยก็เป็นกลุ่ม inflammatory hepatic adenoma นะครับ ก็จะเป็น hypervascular บน arterial phase ครับ อันนี้ตัวข้างล่างเนี่ยเป็น contrast นะครับ แล้วก็มี persistent enhancement นะครับ ใน venous กับ delay phase นะครับ ส่วน ที ทู เนี่ยก็จะมี hyper intense นิดหน่อยนะครับ จะเห็นว่ามันขาวกว่ารอบๆนิดนึง หรือบางทีอาจจะขาวขาวตรงขอบนะครับ เรียกว่าเป็น halo sign นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงแต่ละ subtype ก็อาจจะดูมีรายละเอียดแล้วก็งงๆนะครับ แต่ว่าหลักๆอันนี้อันนี้เป็นตัว management นะครับ อันนี้มาจากตัว EASL Guideline ของ Benign Liver Lesion ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็หลักๆก็จะดู หนึ่ง ดูเรื่องเพศ สอง ดูเรื่องขนาด แล้วก็ สาม ดูเรื่อง progression นะครับเอ่อถ้าเราสงสัยตัว hepatic adenoma เนี่ยก็ให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ แล้วก็ถ้า confirm diagnosis แล้วถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ต้องดูว่าไซส์ไหนหรือ progression เป็นยังไงให้เอาไปตัดเลย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น type beta catenin มาก แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็น malignant transformation มาก ก็เลย recommend ให้ไปทำ resection เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยครับอย่างแรกเนี่ยเขา recommend ให้ทำตัว lifestyle change ก่อน ซึ่งถามว่าทำยังไงบ้างตะกี้เราก็ mention กันไปแล้วว่ามัน relate กับตัว estrogen sex hormone exposure เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือให้ stop ตัว โอ ซี พี ถ้าถ้าใช้อยู่ แล้วก็ สอง การทำ weight reduction เนี่ยอาจจะอาจจะช่วยทำให้มัน regression ของตัว tumor ได้นะครับ แล้วก็หนึ่ง lifestyle change สอง ให้ repeat เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งที่หก หกเดือน เพื่อที่จะดูตัว behavior ของ tumor นะครับ ถ้าขนาดมันเล็กลงเนี่ย ขนาดมันเล็กลงหรือว่ามันเหลือหรือว่ามันน้อยกว่า ห้า เซนเนี่ย เราอาจจะเลือกที่จะ follow up ต่อได้นะครับ แต่ถ้าขนาดมันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันใหญ่กว่า ห้า เซน ก็ recommend ให้ไปทำ resection ต่อนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆเมื่อกี้นะ indication ของ surgery นะครับก็หนึ่งผู้ชายไม่ไม่ต้องดูไซส์นะครับ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีขนาดมากกว่า ห้า เซน หรือว่าถ้าถ้าได้ไปทำ biopsy แล้วเป็นได้ ที ทู ว่ามี beta catenin ก็คือตัวที่บอกว่ามี risk ที่จะเป็น malignant transform เนี่ยก็อาจจะ recommend ให้ไปตัด หรือว่า lesion ที่มีลักษณะเป็น exophytic lesion นะครับ เพราะว่าอาจจะมี complication ได้นั้นหลักๆเนี่ยเราอาจจะดู clinical picture มากกว่าตัว molecular classification นะครับ นี่ก็คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าอันนี้อันนี้อีกจากอีก journal หนึ่งนะถ้าบอกถ้าขนาดมันใหญ่กว่า เจ็ดแปด เซนเนี่ยอาจจะไม่ต้องรออาจจะเอาเข้าไปตัดได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าทำได้เนี่ยก็ prefer ให้ทำเป็นเอ่อ minimal invasive approach แต่ว่าถ้ากรณีที่ lesion ใหญ่มาก หรือว่าอยู่ใน centrally located เนี่ยอาจจะทำ minimal invasive ได้ยากก็อาจจะทำเป็น open approach นะครับ ก็ ablation เนี่ยอาจจะเป็น alternative treatment ใน lesion ที่เล็กๆ อยู่ลึกๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นไม่ใช่ standard treatment นะครับ standard treatment ก็ยังเป็น resection นะครับ กรณีที่มีหลาย lesion นะครับ เป็น multiple adenoma เนี่ยก็ ส่วนใหญ่นะถ้ามีหลายอันเนี่ยมันมักจะไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิด complication เนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับ ก็ อาจจะพิจารณาทำ resection โดยที่ดูเราเราจะดูจากก้อนที่ใหญ่ที่สุดเป็นหลักว่ามันอยู่ตรงไหนขนาดเกิน ห้า เซนหรือเปล่า ถ้าเกินอาจจะไปจัดการที่ก้อนนั้นนะครับ ก็อาจจะมี role ของการทำ liver transplant ในกลุ่ม glycogen storage disease นะครับ อันนี้อีกเรื่องนึงก็คือ กลุ่มคนไข้ pregnancy ที่มี hepatic adenoma นะครับ ก็ถ้าขนาดเล็กกว่า ห้า เซนเนี่ยก็ให้ follow up imaging อาจจะใช้เป็นวิธีอัลตราซาวด์ทุก หกถึงสิบสอง week ได้นะครับ ก็ถ้ามันโตขึ้นหรือมัน exophytic lesion เนี่ยก็อาจจะทำ resection แต่ก็การทำ resection เนี่ยอาจจะทำในทำในถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะทำในช่วง จี เอ ที่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ week นะครับ ถ้ามากกว่า ห้า เซนเนี่ยก็ก็ถ้าตาม guideline ก็ควรจะมาผ่าตัด แต่อาจจะต้องคุยเรื่อง risk benefit กับทางคนไข้แล้วก็ทางหมอทางทีมสูตินรีนะครับ นี่ก็เป็น summary ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่าครับ ตัวเล็กนิดนึงก็ถ้าเป็น hemangioma เนี่ยเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น conservative treatment หรือว่า follow up จะผ่าตัดก็ต่อเมื่อมันมี complication หรือมี symptom นะครับ ซึ่งเอ่อ surgery ก็ยังเป็น standard treatment ส่วน embolization อาร์ เอฟ เอ หรือว่าให้ยาพวกนี้ก็เป็น alternative treatment ที่อาจจะยังต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ เอฟ เอช เอช เนี่ยก็ถ้า typical เนี่ยก็ conservative ไม่ต้อง follow up ได้นะครับ อาจจะผ่าตัดในกรณีที่เป็น exophytic หรือว่า pedunculate หรือว่าโตขึ้นนะครับ ส่วน hepatic adenoma นะครับก็มี subtype หลายอย่างนะครับ แต่อันที่อันที่มี malignant potential เนี่ยคือกลุ่มที่เป็น beta catenin mutation นะครับ ก็ surgery เนี่ยก็ถ้าเป็นผู้ชายก็แนะนำให้ไป surgery ทุกคนนะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะพิจารณาถ้าขนาดน้อยกว่า ห้า เซนอาจจะ O C P แล้วก็ลองทำ weight reduction ดู แล้วก็ follow up M R I ถ้ามี progression หรือว่าไม่ยุบลงเนี่ยก็อาจจะต้องมาทำ treatment ซึ่งเอ่อ standard treatment ก็ยังเป็น surgery อยู่ ถ้า prefer ที่ทำ laparoscopic ได้ก็ทำนะครับ ขอบคุณครับ